สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูนกจะมาสอนเด็กๆในเรื่องของอาหารดีมีประโยชน์ค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับอาหารหลัก 5 หมู่ว่ามีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
อาหารหลัก 5 หมู่ หมู่ที่ 1 โปรตีน เช่น เนื้อสัตว์ นม ไข่ ถั่ว ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ หมู่ที่ 2 คาร์โบไฮเดรต เช่น ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มัน ช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย หมู่ที่ 3 เกลือแร่หรือแร่ธาตุ เช่น พืชผักต่างๆ กินผักหลากหลายสี ช่วยให้อวัยวะทุกส่วนทำงานได้อย่างปกติ สร้างภูมิต้านทานโรค ระบบขับถ่ายเป็นปกติ หมู่ที่ 4 วิตามิน เช่น ผลไม้ต่างๆ ช่วยให้อวัยวะทุกส่วนทำงานได้อย่างปกติ สร้างภูมิต้านทานโรค ผิวพรรณสดใส สุขภาพปากและฟันดี หมู่ที่ 5 ไขมัน เช่น น้ำมัน ไขมันจากพืชและจากสัตว์ ช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย อาหารที่เราควรรับประทาน ควรจะเป็นอาหารที่มีประโยชน์ และจำเป็นต่อร่างกาย ตรงตามหลักโภชนาการ จะทำให้เรามีสุขภาพและร่างกายที่แข็งแรงค่ะ
การบ้านวันนี้ให้เด็กๆระบายสีภาพในใบงานที่คุณครูให้ไปนะคะ ระบายสีภาพให้สวยๆ และส่งผลงานให้คุณครูด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ